หลังคลอดเราจะดูแลตัวเองยังไง คุณแม่สมัยเนี้ยทำหน้าที่หลายอย่างค่ะ หลังจากหลังคลอดนอกจากจะดูแลลูกไม่พอเนี่ยต้องออกมาทำงานด้วย ตาลก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่หลังจากคลอดแล้วประมาณสักเดือนหนึ่งก็ต้องรีบกลับมาทำงาน ก็มีตัวนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ชื่อฟามาลาเฮิร์บเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับสตรีหลังคลอดภายใต้แบรนด์หมอเส็งนะคะ ซึ่งสูตรนี้ค่ะจะเป็นสูตรที่มีการผลิตออกมาเพื่อ สำหรับผู้หญิงหลังคลอดโดยเฉพาะจะมีส่วนผสมของสมุนไพรที่ช่วยบำรุงร่างกาย และกระชับมดลูกให้เข้าอู่ไวขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการขับน้ำคาวปลาช่วยให้น้ำนมที่ผลิตเนี่ยค่ะมีประสิทธิภาพ คุณแม่ระบบภายในของคุณแม่ค่ะ ฟังก์ชันได้ดีขึ้น แล้วก็ภูมิไม่ตก แล้วก็ไม่รู้สึกหนาวสั่นค่ะ เพราะว่าคุณแม่หลาย ๆ ท่านหลังจากที่คลอดบุตรออกไปเนี่ยจะมีอาการหนาวสั่นเป็นระยะระยะตัวเนี้ยใช้ได้เลยและที่สำคัญใช้แทนการอยู่ไฟได้เลย อย่างตาลเองอ่ะเป็นคุณแม่ที่ผ่านการผ่าคลอดมา ใช้วิธีการผ่าคลอดนะคะ ซึ่งมดลูกเนี่ยก็จะเข้าอู่ช้ากว่าวิธีการการคลอดบุตรแบบธรรมชาติ ก็ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ตาลรู้สึกเลยว่าเป็นตัวช่วยที่ให้ตาลอ่ะกลับมาทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ทานตัวนี้ไปประมาณสัก3 เดือน จริงๆแล้วประมาณ2 เดือนกว่า 2 เดือนนิดๆนะคะประจำเดือนก็มาแล้วมดลูกเข้าอู่ไวมากแล้วน้ำคาวปลาก็หมดไวมากสำหรับใครที่ไม่มีเวลา อยากจะหาวิธีการแทนการอยู่ไฟดูแลตัวเองยังไงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะเพราะอันนี้พิสูจน์มากับตัวเองแล้วแล้วลูกสาวก็มีน้ำหนักที่ดีไม่ป่วยง่ายเพราะเราสามารถเรามีร่างกายที่แข็งแรงเลยทำให้สามารถผลิตน้ำนมได้มีคุณภาพแล้วลูกก็ทานได้อย่างอร่อยเลยค่ะตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ